Tyranids ฝูงมฤตยูคลั่ง ที่ไล่รุกรานทุกดวงดาวราวกับฝูงตั๊กแตน และไล่สูบกลืนทุกสรรพสิ่งจนสูญสิ้น พวกมันคือหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่เลวร้ายที่สุด และเปรียบได้ดังกับมะเร็งร้ายแห่งจักรวาล ที่ไร้ซึ่งทางรักษา ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าพวกมันมาจากไหน หรือถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร แต่ไม่ว่าดาวดวงไหนที่พบเจอพวกมันเข้า ก็หลงเหลือไว้เพียงแต่ความว่างเปล่า ถึงแม้จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ดูไร้ซึ่งอารยะ และวิทยาการในการต่อสู้ แต่เหล่า Tyranids กลับฉลาดล้ำยิ่งกว่านั้น ด้วยการสูบกลืนชีวมวลหรือ biomass ออกจากร่างของเหยื่อ และดวงดาวที่พวกมันรุกรานไป ก็ทำให้เหล่า Tyranids สามารถวิวัฒนาการตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนสามารถสร้างอาวุธชีวภาพรูปร่างประหลาดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปืนยิงปรสิตชีวภาพ ที่สามารถโต้ตอบศัตรูระยะไกล และกัดกินพวกมันจากภายในออกมา ไปจนถึงปรับแต่งและพัฒนา Tyranid สายพันธุ์ใหม่ๆมากมาย ที่แข็งแกร่งขึ้น และปฏิบัติหน้าที่ที่ตนถูกสร้างมาเพื่อเอาชนะศัตรู ไม่สิ เหยื่อของมันที่กำลังดิ้นรนอย่างไร้ความหมายต่างหาก ถึงแม้จะน่ากลัว อันตราย และโหดเหี้ยมเพียงใด แต่เผ่าพันธุ์ Tyranids ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจและอัศจรรย์เอามากๆ เพราะนอกจากพละกำลังมหาศาล และเขี้ยวเล็บมากมายอันแหลมคมที่พวกมันใช้ในการเข่นฆ่าเหยื่อ พวกมันก็ยังเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่สามารถใช้พลังจิต หรือไซคิกได้ในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นจุดเด่นที่สุดอย่างการเชื่อมต่อเครือข่ายโทรจิตถึงกัน ก็ทำให้กองทัพ Tyranid นับล้าน สามารถจู่โจมและปฏิบัติคำสั่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ภายใต้คำสั่งของ Hive Mind และใน Tyranid ชั้นสูงบางจำพวก ก็สามารถที่จะปล่อยคลื่นพลังจิตรุนแรง เพื่อโจมตีและเข่นฆ่าศัตรูของมันจากระยะไกลได้ ไปจนถึงสร้างสนามพลังเพื่อป้องกันตัวเองได้อีกด้วย แต่ถึงแม้พลังดังกล่าวจะเป็นจุดแข็งที่ยอดเยี่ยมเพียงใด แต่มันก็ซ่อนจุดอ่อนที่ร้ายแรงเอาไว้เช่นกัน เพราะถ้าหากเหล่าแม่ทัพ Tyranid ได้พลาดท่า และถูกสังหารลงในสนามรบ การเชื่อมต่อจาก Hive Mind ในบริเวณนั้น ก็จะถูกตัดขาดลงในทันที และทำให้เหล่าทหารเลวมากมาย กลายเป็นเพียงอสุรกายคลั่ง ที่ไร้ซึ่งความคิด และโจมตีทุกสิ่งเบื้องหน้าด้วยสัญชาตญาณเพียงเท่านั้น แต่อย่างที่ได้กล่าวไป ด้วยความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัว ไปจนถึงวิวัฒนาการเพื่อเอาชนะศัตรูอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้พวกมันได้สรรสร้างเหล่าแมลงร้ายสายพันธุ์ใหม่ๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเหล่า Genestealer ที่คอยแอบซ่อนตัวอยู่ตามซากยานรบร้าง ที่ลอยอยู่กลางอวกาศ เพื่อคอยดักซุ่มโจมตี และแพร่เชื้อไวรัสที่จะเปลี่ยนรหัสพันธุกรรมของเหยื่อ และปล่อยให้พาหะผู้โชคร้ายได้กลับดาวไปสมสู่กับเผ่าพันธุ์ของตน เพื่อสร้างกลุ่ม Genestealer Cult ลัทธิของเหล่าลูกผสม Tyranid ที่จะเติบโตและแทรกซึมอยู่ภายในสังคมและเศรษฐกิจของดาวดวงนั้น เพื่อเซาะกร่อนบ่อนทำลายและทำหน้าที่เป็นเหมือนเรดาร์โทรจิต ที่จะนำทางให้ Hive Fleet หรือกองทัพขนาดมหึมาที่เต็มไปด้วยกองกำลังนับล้าน มารุกรานดวงดาวที่ตกเป็นเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม และเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีเหยื่ออโนชาคนไหนจะสามารถหลบหนีพวกมันไปได้ ตัวของ Hive Mind ก็จะทำการปล่อยคลื่นพลังจิตที่รุนแรงออกมาเป็นวงกว้างทำให้ดาวเคราะห์ดวงนั้นถูกตัดขาดการสื่อสารทุกรูปแบบ ไปจนถึงขัดขวางการวาร์ปข้ามดวงดาวทำให้เหยื่อถูกขังและไร้ซึ่งทางหนีทำได้เพียงเฝ้ารอที่จะถูกเขมือบอย่างน่าเวทนาเพียงเท่านั้น ซึ่งเมื่อเวลาแห่งการนองเลือดมาถึงเหล่า Tyranid จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเหล่าทหารเลวเดนตายอย่างเทอร์มาแกนและฮอร์มากอน ที่พร้อมจะสละชีวิตและจู่โจมด้วยจำนวนมหาศาล เพื่อสร้างความโกลาหลและเปิดโอกาสให้เหล่า Tyranid สายพันธุ์แข็งแกร่งมากมาย ได้ออกไล่ล่าสังหารทุกชีวิตและสูบกลืน biomass จนเกลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นเหล่าหน่วยทะลวงฟันอย่าง Warrior ที่ทำหน้าที่ต่อสู้และเข้าปะทะกับกองกำลังของศัตรู หรือ Carnifex อสุรกายร่างยักษ์ที่ทำหน้าที่เหมือนรถถังในการควบคุมคุ้มกันเหล่า Tyranid ที่อ่อนแอกว่า และไล่ถล่มทุกการป้องกันที่ขวางหน้า หรือจะเป็นมือสังหารชีวภาพสุดอันตรายอย่างลิกเตอร์ ที่สามารถลอบเร้นอย่างแนบเนียนและถล่มศัตรูทั้งป้อมปราการลงได้ด้วยมันเพียงตัวเดียว เมื่อเสียงกรีดร้องของเหยื่อทั้งดวงดาวได้เงียบสงบลง ก็ถึงเวลาของเหล่าแมลงกินศพนับล้านอย่างริปเปอร์สและหอคอยชีวภาพที่ถูกปล่อยลงมาก็จะทำหน้าที่และออกไล่สูบกินซากศพไปจนถึงทรัพยากรทุกอย่างของดวงดาวจนแห้งเหือด จนไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไป การรุกรานดังกล่าวได้เกิดขึ้นและกัดกินจักรวาลเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ นับเป็นช่วงเวลายาวนานกว่า ห้า สหัสวรรษแล้วที่วัฏจักรนี้ยังคงดำเนินอยู่ ดาวแล้วดาวเล่าต่างล่มสลายจากมฤตยูคลั่งที่เข้าเขมือบกินทุกสิ่งจนไม่เหลือซาก และสำหรับใครก็ตามที่คิดว่ายอดวีรบุรุษเกราะเหล็กสีน้ำเงินจะช่วยปกป้องและขับไล่เหล่าแมลงชั่วพวกนี้ออกไปได้ ก็คิดผิดถนัด เพราะต่อหน้า Tyranid จำนวนนับล้านล้าน Space Marine เพียงหยิบมือก็ไม่ต่างจากหุ่นกระป๋องที่ไร้ทางสู้เลยแม้แต่น้อย เพราะไม่ว่าจะงัดกลยุทธ์ไม้ไหนหรือวิทยาการใหม่ๆสุดลึกล้ำอะไรออกมา ขอเพียงแค่เหล่า Tyranid ได้คุ้นชินและปรับตัวได้ พวกมันก็จะวิวัฒนาการตัวเองและแข็งแกร่งขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัด ซึ่งถ้าพูดถึงฝั่งอิมพีเรียม กองกำลังหนึ่งที่ยืนหยัดต่อสู้และเปรียบเสมือนกับปราการด่านหน้าที่คอยต่อสู้และยันเหล่ากองทัพแมลงคลั่ง ไม่ให้ลุกรานเข้ามาในจักรวาลของมวลมนุษย์นับครั้งไม่ถ้วน ก็คือ Blood Angels เพราะถึงแม้จะแร้นแค้นและโหดร้ายเพียงใด แต่ดาวเบานั้นก็เป็นดาวบ้านเกิดของไพรมาร์คแซงกวิเนียส ผู้นำที่เหล่า Blood Angels ทุกคนต่างเคารพรักและเทิดทูนราวกับเทพเจ้า ซึ่งด้วยเหตุนี้ก็ทำให้เหตุการณ์การรุกรานดาวเบาจากกองกำลัง Hive Fleet Leviathan ถือเป็นหนึ่งในสงครามล้างบางครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของยุค โฟร์ตี้ เค ที่มีการรวมพล Blood Angels มากกว่า ยี่สิบห้า chapter หรือราวๆ สองหมื่นห้าพัน คนภายใต้คำสั่งของ Chapter Master Dante ซึ่งถือเป็นเรื่องที่หาดูได้ยากมากๆในยุคนี้นะครับ เพราะหลังจากเหตุการณ์ Horus Heresy กองกำลังของ Space Marine ก็ได้ถูกแบ่งให้เหลือเพียงแค่กองละไม่เกิน หนึ่งพัน คน หรือที่รู้จักกันดีในนามว่า Chapter โดยถึงแม้จะปกป้องบาวไว้ได้ และสามารถขับไล่ Tyranid จำนวนมากได้ราวกับปาฏิหาริย์แต่สิ่งที่ต้องแลกไปก็คือเหล่าพี่น้อง Blood Angel จำนวนมาก ที่ตายในการต่อสู้ และดวงดาวเบาที่พินาศไปกว่าครึ่ง แต่นั่นก็คงเป็นเกียรติยศอันสูงสุดของเหล่าเทวทูตแห่งความตาย ที่ได้ร่วมรบเคียงคู่กับ Chapter Master แห่ง Blood Angels อย่างดันเต้ ในสงครามศักดิ์สิทธิ์ หลั่งเลือดเนื้อเพื่อปกป้องสิ่งสำคัญกว่าชีวิต และสละชีพอย่างภาคภูมิในสนามรบ และเฉกเช่นเดียวกับทุกเรื่องราวที่มีคนทำดีเพื่อปกป้อง มันก็จะต้องมีคนที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดนั้นเลวร้ายลงจนกู่ไม่กลับ ดังเช่นหายนะที่ออกทาเรียส ที่หนึ่งในอินควิซิเตอร์นามว่าคริปแมนได้มีความคิดบ้าๆที่จะพยายามนำสองเผ่าพันธุ์ที่เป็นส่วนผสมที่เลวร้ายที่สุดในจักรวาล อย่าง Tyranid และออกมาต่อสู้กัน เพื่อหวังที่จะให้พวกมันตัดกำลังกันเอง และหวังเผด็จศึกพวกมันทั้งหมดในภายหลัง ทว่าเรื่องราวที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เพราะเมื่อสงครามระหว่างเหล่ายักษ์เห็ดและแมลงอวกาศได้เริ่มขึ้น มันก็ดำเนินต่อเนื่องยาวนานไม่รู้จบ แต่แทนที่พวกมันจะอ่อนแอลงจากการเข่นฆ่ากันเอง พวกมันทั้งสองกลับวิวัฒนาการตัวเองอย่างต่อเนื่องผ่านการต่อสู้ จนทำให้ทั้งออกและ Tyranid แข็งแกร่งขึ้นอย่างก้าวกระโดด จนบัดนี้ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าพวกมันแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหน และจะมีใครหรือเผ่าพันธุ์ไหนที่จะสามารถต่อกรกับพวกมันได้ ซึ่งขนาดเผ่าพันธุ์ที่แทบไม่รู้จักคำว่าตาย และทนมือทนเท้าที่สุดในจักรวาลอย่างออก ยังตึงมือกับการต่อสู้กับเหล่ามนุษย์ยูคลั่งขนาดนี้ ก็ไม่ต้องนับประสาอะไรกับมวลมนุษย์สุดแสนอ่อนแอ ที่ทำได้เพียงสรรหามาตรการไม่กี่อย่างมารับมือกับหายนะแห่งจักรวาลนี้ อย่างการกระจายข่าวถึงการพบเห็นและมาถึงของกองทัพ Tyranid แต่นั่นก็เป็นเพียงการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุเพียงเท่านั้น เพราะทันทีที่ประกายแสงแห่งหายนะได้เรืองรองขึ้นเหนือชั้นบรรยากาศของดวงดาวใด ก็บอกได้เลยว่าทุกอย่างมันสายเกินไปแล้ว และจุดจบของดาวดวงนั้นก็ได้มาถึง และเมื่อการรุกรานนั้นกระจายและกัดกินดวงดาวลึกลงไปจนไร้ซึ่งทางแก้ สิ่งเดียวที่สามารถป้องกันและชะลอการรุกรานของเหล่าแมลงคลั่งเหล่านี้ได้ ก็มีเพียงสุดยอดการโจมตีของอิมพีเรียม อย่าง Exterminatus ซึ่งก็คือการยิงปูพรมทั้งดวงดาวจากอวกาศ เพื่อกวาดล้างชีวมวลทุกอย่างให้สูญสิ้น แต่ถึงแม้การกระทำเช่นนั้นจะชะลอการรุกรานของ Tyranid ได้จริง แต่ราคาที่ต้องจ่ายไปนั้นก็สูงลิบลิ่ว เพราะสิ่งที่ต้องแลกไม่ได้มีเพียงแค่กระสุนหรือยุทโธปกรณ์จำนวนมากในการล้างบาง แต่ทรัพยากรทั้งหมด ไปจนถึงทุกชีวิตตาดำๆที่ยังเหลือรอด และรอคอยการช่วยเหลือก็จะต้องถูกกวาดล้างอย่างไร้ความปราณี ดังเช่นการล้างบางบนดาวโซซานเทอร์เชียส ที่ฝั่ง Blood Angels ต้องยอมแลกมากกว่า ห้าร้อย ล้านชีวิต และทรัพยากรทั้งหมดบนดวงดาว หลังจากที่ไม่สามารถต้านทานกองกำลังของ Hive Fleet Leviathan ได้ และที่สำคัญที่สุด หลังจากที่ค้นพบและต่อสู้กับพวกมันมาอย่างยาวนาน สองสิ่งที่มวลมนุษย์แห่งอิมพีเรียมไม่เคยล่วงรู้เลยก็คือจำนวนที่แท้จริงของเหล่ามนุษย์ยูคลั่งที่บุกมาจากทุกสารทิศของจักรวาล จนเป็นที่น่าหวาดหวั่นว่าท่ามกลางอวกาศอันกว้างใหญ่ ในจักรวาลอื่นๆ อาจจะถูกพวกมันกลืนกินจนสูญสิ้น และหลงเหลือเพียงจักรวาลของอิมพีเรียม ที่รอคอยวันที่จะล่มสลายอย่างช้าๆ และสิ่งที่สองที่เลวร้ายและอันตรายยิ่งกว่า คือการที่พวกเขาไร้ซึ่งความรู้ความเข้าใจต่อ Tyranid อย่างแท้จริง ตัดสินพวกมันอย่างหยิ่งผยองว่าพวกมันเป็นเพียงเดรัจฉานที่ออกล่าตามสัญชาตญาณดิบเพียงเท่านั้น จนก่อเกิดความจริงอันเป็นเท็จที่กำลังนำพาพวกเขาไปสู่ความตาย และบดบังความจริงที่อยู่เบื้องหน้าว่า พวกมันเป็นผู้ล่าที่แสนจะชาญฉลาด มีสตินึกคิด และแสนเจ้าเล่ห์ จวบจนถึงอารมณ์ที่พุ่งพล่านอยู่ภายใน ดังเช่นสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่นๆในจักรวาลที่เรียนรู้และเจ็บเป็น ดังเช่นคำพูดหนึ่งที่ว่า อารมณ์และจิตนึกรู้ของพวกมัน เปรียบดังมหาสมุทรสุดแสนกว้างใหญ่ หากเทียบกับแอ่งน้ำเล็กๆของความรู้สึกมนุษย์ พวกมันยากเกินกว่าที่มนุษยชาติจะเข้าใจ เพราะพวกมันใหญ่เกินกว่าที่พวกเราจะรับรู้ได้ เอาละครับก็จะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเรื่องราวและประวัติของฝูงมฤตยูคลั่งที่มั่นหมายจะกลืนกินทั้งจักรวาลจนเหลือเพียงแต่ความว่างเปล่านั่นเองนะครับโดยต้องบอกเลยว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความน่ากลัวที่เหล่าแมลงคลั่งอย่าง Tyranid สามารถทำได้นะครับโดยในปัจจุบันพวกมันก็ยังคงเป็นมหันตภัยร้ายที่ยังคงรุกรานดวงดาวน้อยใหญ่จากทุกทิศทางของจักรวาลและไม่มีท่าทีว่าพวกมันจะหยุดหรือถูกหยุดลงได้เลยก็ต้องมารอลุ้นกันต่อนะครับว่าเหล่า Space Marine ของมวลมนุษยชาติจะต่อสู้กับพวกมันอย่างไรและเอาชนะได้หรือไม่ก่อนจากลากันไปในวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่อง DemuttiO ด้วยนะครับและหากข้อมูลตรงไหนขาดตกบกพร่องไปทุกคนก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับในวันนี้ DemuttiO ขอลาไปก่อนและขอให้องค์ Emperor คุ้มครองทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ